อ่ะไหนลองแกะกันดูอ่ะช่วยกันช่วยกันช่วยกันโอ้ข้างในมีอะไรนั่นน่ะ
รสโปรดหนูเลย
ข้างในมีอะไรสีสีอะไรข้างในเนี้ย
สี
สีอะไรจ๊ะ
สีเหลือง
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 อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
ได้กินยังอ่ะอ่ะลองชิมดูซิว่าอร่อยหรือเปล่า ลองกัดดูซิ ลองดูซิกัดดูซิ นี่นี่ดูพี่นี่
เออ
อร่อย
อะไร
ข้างในมีไส้ด้วย
แม่ แม่พี่
อ่ะลองอ้ำดูสิ เป็นไงบ้างหวานไหม
หวานเยอะ
หวานไหม
หวานเยอะ
หวานเจี๊ยบ <laughs> อ้าวพี่เย็นตาโฟพี่ยังไม่หมดเลยนะนั่นน่ะ อร่อยไหม
เนี่ย
ชอบไหม
ชอบ
หวานไหม
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ <laughs> หวานเจี๊ยบ